สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะน้องมิ่งอยู่ที่ แตนแตน ทีมงานดาบชัยค่ะทุกคน เอ๊ะคนดีใจไหม <laughs> มาครั้งแรก จะประมาณนี้ อันนี้น้องฟ้าลั่นนะคะทุกคน รถเสียแจ็คดั้มซิ่งเนาะ แต่ว่ายังไม่มีช่อง YouTube นะคะ มีแต่เฟซนะคะ เสียแจ็คดั้มซิ่ง นะคะ อันนี้ก็ มากี่คัน เมื่อกี้เห็น2คันเอง มาดูทีมงานนี้กันบ้างนะคะทุกคนค่ะ นี่ วันนี้เสียแจ็คมา เมื่อวานก่อนนะ เมื่อวานก่อนเสียแจ็คไปวิ่งของ ทีมงาน บุญรอด ก็ได้เจอกันอยู่ วันนี้ก็มาที่นี่ ก็มาเลย มาด้วยเลย <laughs> ไปแล้ว
ถามเขาด้วยนะว่าจอดกินข้าวยัง
โอเคค่ะ
เกือบพี่อยากจะโดนประเทศ
โอเคค่ะ เดี๋ยวสนามหน้าสิแจ็ค เติมเลสเลยเด้อ นี่ อุ้ย PC 70มีด้วยเหรอ <laughs> มีด้วยเหรอ นี่ไม่เคยเห็นอ่ะ ผมว่าสูบ PC 70ว้าว เป็นคันเล็กนะคะ อันนี้ก็ มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะทุกคน ให้พี่แจ็คไปแล้ว เหลือแต่พี่ๆคันอื่นๆนะคะ มาแล้วหรือเปล่า ยังไม่มานะคะ อยู่ตรงนี้แหละ นี่นะคะ นี่เด้อ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็เอาไปเทที่โรงเรียนนะคะ เดี๋ยวน้องมิ่งไปยูลมก่อน รอดูรถมาก่อนนะคะ ที่นี่ก็อากาศดีเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆอันนี้เลยนะคะทุกคน อยู่ใกล้สระใหญ่เลยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะทำนบพระเหรอ นี่นะคะ เดี๋ยวมิ่งจะให้ดู อยู่ติดกับตรงนี้เลย นี่นะคะ ก็ กับติดกับสระใหญ่นี่เลย โอ้ย ลมดีมาก หมุนช้าๆเดี๋ยวคนดูเวียนหัว <laughs> น้องมิ่งอย่าหมุนเร็ว เวียนหัวหมดแล้ว มันต้องมองอีกฝั่งหนึ่งป่ะ นี่นะคะ แม่โคทำอะไรอ่ะ เล่นอะไรเหรอ <laughs> เล่นอะไรเหรอ ตรงนี้ก็ขุดแล้ว ตรงนี้นิดนึง เขาจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ ไปอีกหรือเปล่า เรารอดูกันนะคะ มาเห่า อย่าวิ่งมา อย่าเลียนมาเด้อ ไม่มองก็ได้น่ะ หมา <laughs> อย่า <laughs> อย่ากัดฉันเชียวนะ คือมันวิ่งมาหามิ่งใช่ไหม เสร็จแล้วอ่ะ มันก็เลิกเห่าแล้วมันก็กระดิกหาง แต่มันน่ากลัวมากเลยนะหมาที่เห่ามาแต่ไกลแล้วแบบนี้น่ะ มาแล้วค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ ฝากสติกเกอร์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะพักเที่ยงยังคะ
ไม่พักครับตึก
อ๋อไม่พัก โอเคค่ะ
ไม่ได้ขับรถแต่วันนี้
คันแรงมาแล้ว ซูโม่ <laughs> ซูโม่ ออกตัวแล้วจ้า ไปต่อจ้า ตามต่อด้วยเจ้าซูโม่เลยจ้า จ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้ว เดี๋ยวรอก่อนนะคะ เอาไปฝากสติกเกอร์กันค่ะทุกคน อ๋อ ไปมา ไปฝากสติกเกอร์กันเถอะ สวัสดีค่ะฝากสติกเกอร์หน่อยนะคะ
ครับ ของใครของน้องมิ่งนี่
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> พี่ต่อ ฝากต่อซูโม่ นะคะ จ้า โอเคค่ะ คันนี้มาแล้วจ้า อันนี้น่าจะคันสุดท้ายแล้ว แล้วก็ของพี่แจ็คต่อ คันนี้น่าจะมาจากโนนดินแดงนะ บอก ถูกแล้ว ใช่เลยคันนี้น่าจะมาจากโนนดินแดงนะคะทุกคน เอาสติกเกอร์ให้กันทั้งคน สวัสดีค่ะ ฝากสติกเกอร์หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ที่เอามาวันนี้ก็เหลือแผ่นสุดท้ายแล้ว แผ่นสุดท้ายแล้วจ้า ออกมาแล้วจ้า รถมาจ้า <laughs> จะแรงเกินลูกพี่ ไอ้ยา ปะ เราจะขึ้นรถไปกับ พี่แจ็คนะคะ <laughs> เก๋ว โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดัมซิ่งด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ